สวัสดีครับ FC สกลนครพันธุ์ปาล์ม จำหน่ายซีหราดเอลิทนะครับซีหราดแท้ๆแน่นอนกว่านะครับผม ครูอันมารับต้นกล้าจำนวน300ต้นนะครับ ครูอันได้ปลูกประมาณเดือนกว่าๆแล้วนะครับ คุมโคนด้วยฟางข้าว ใส่ขี้ไก่ด้วยนะครับ ฉีดน้ำหมักน้ำ EM นะครับ ดูสวยงามนะครับจากรูปที่ขึ้นมาด้านซ้ายมือเป็นลานะครับครูอันได้ฉีด EM ตอนนี้ก็ไม่เป็นแล้วนะครับ เริ่มแรกปลูกจะเป็นลาแต่ตอนนี้หายแล้ว เขียวอย่างนี้เลยนะครับผม ใส่หญ้า คุมด้วยฟางนะครับผม ช่วงนี้ฝนตกมากเลย ดูเลยครับ สวยงามนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีด้วยนะครับ2577แล้วก็ขี้ไก่ด้วยนะครับผมสูตรของเรานะครับต้องใส่ขี้ไก่ด้วย สวยงามมากเลยนะครับอันนี้เป็นคลิปด้วยนะครับ ครูอัน ส่งมาให้ดูนะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับ FC นะครับผม ดูนะครับ หญ้าบริเวณรอบๆก็ออกจะรกหน่อยนะครับแต่ต้นโคนเนี่ยต้องทำให้มันเตรียนไว้นะครับ ก็หนูก็จะได้มาไม่มากัดกินนะครับผม สวยงามนะครับ ดูแล้วแบบ3 ปีก็เก็บขายได้สบายแล้วนะครับสภาพอย่างนี้ ฝีมือนะครับ ดูใบฮะ สวยงามเขียวชอุ่มนะครับ หญ้าบริเวณรอบๆห่างจากโคนก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยตัดทีเดียวแต่บริเวณใกล้ๆโคนระยะเมตรกว่าๆนี้ก็ต้องทำให้เกรียนอย่างนี้เลยนะครับผม ขอบคุณครูอันมากนะครับ อุตส่าห์ส่งภาพนิ่งแล้วก็คลิปวิดีโอมาให้เราแล้วก็ให้ FC ได้ดูนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ฝนตกเยอะไปหน่อยนะครับช่วงนี้ แต่ไม่ถึงกระท่วมนะครับ แค่ระบายไม่ทัน หลักๆก็คือปลูกแล้วก็หาเศษหญ้าเศษฟางข้าวนะครับคุมโคน ไว้รักษาความชุ่มชื้นแล้วก็จะเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีนะครับในอนาคต ที่เศษฟางเศษหญ้า ละลายไปนะครับ เนี่ยครับเป็นลุงของคุณอันก็มาอุดหนุนเราอีกทีนึงนะครับคุณลุงจากอุบล นะฮะไปเยี่ยมชมแปลงซีหราดเอลิทของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณครับ